不要了啊，เพล่าเพล่า
What the only.
แหม ตีตี you must take ไอ้ติเต็กอะบอลลูน แหมมันก็ไม่อยากจะเอาไอ้นี่นะ แน่ แน่คิดดื้อ เซลซิ่งนะ สีน้อยสั่น <laughs> อีสแกสแก แค่นอดอ่ะ แล้วเรา จะมาสแกไหม ฮะ ส่วงไหมแม่แม่ แม่แม่ส่วงไหม
Mommy,
ค่ะ จะมา
Mommy,
โอ้เกมมามีเทคนิคอ่ะ โอเคโอเคแบบนี้ไป take back ตึง โอเค